เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับเครื่องช็อตนะครับรุ่น Flashlight นะครับรุ่นนี้ก็คือทรงเนี่ยจะเป็นไฟฉายเลยนะครับ เหมือนไฟฉายทุกทุกประการเลยนะครับคือเวลาข้อดีของรุ่นนี้คือเวลาเราพกไปเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจค้นปุ๊บ สิ่งที่เราจะบอกได้คือว่ามันคือไฟฉายนะครับมันไม่ใช่เครื่องช็อตไฟฟ้ามันคือไฟฉาย นะครับคืออาวุธเนี่ยมันอยู่ที่ อาวุธเนี่ยคือมันอยู่ที่จุดประสงค์ของการใช้งานถ้าเกิดว่าเราบอกมันเป็นไฟฉายเนี่ยมันก็จะเป็นไฟฉายและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย รูปทรงมันสามารถหลอกคนได้ว่ามันคือไฟฉาย นะครับอันนี้พกก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนเครื่องช็อตเลยนะครับส่วนวิธีใช้งานนะครับสวิตช์ด้านหลังนี้นะครับ จะมี on กับ off นะครับ เลื่อนมาเป็น off นะครับจะเป็นไฟฉายนะครับ กด นะครับ สว่างโอเคเลยนะครับเพียงพอ นะครับมีสามโหมดนะครับอันนี้โหมดแสงอ่อนนะครับ โหมดฉุกเฉินนะครับแล้วก็โหมด สว่างปกตินะครับมีสามโหมดนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น off นะครับ มันจะเป็นไฟฉายนะครับไม่สามารถกดช็อตได้นะครับ ฝั่งช็อตกับฝั่งไฟฉายจะอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการช็อตนะครับ เปิดมาเป็น on นะครับพอเปิดมาเป็น on เนี่ย ไฟฉายจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับสวิตช์จะสลับไปอยู่ด้านเครื่องช็อตนะครับ สวิตช์ช็อตจะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับสามารถกดช็อตได้เลยนะครับ อ่าสามารถกดช็อตได้เลย ถ้าไม่ใช้งานนะครับปิดไว้ที่ off นะครับ ปิดไว้ที่ off ปิดไว้ที่ off เนี่ยมันจะเป็นโหมดไฟฉาย อ่าทีนี้ เรามาดูของแถมกันบ้างนะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ของแถมเนี่ยจะมี คู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หนึ่งแผ่น ก็จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดเครื่องช็อตนะครับแล้วก็วิธีใช้งานนะครับภาษาอังกฤษ นะครับแล้วก็มีซองนะครับสำหรับติดเข็มขัด นะครับจะได้ไม่ต้องมาซื้อซองเพิ่มนะครับอันนี้แถมให้นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จนะครับ พยายามอย่าทำหายนะครับเพราะว่า ราคาค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็หาซื้อยากด้วยนะครับสายชาร์จรุ่นนี้นะครับวิธีชาร์จ นะครับก็ไม่ยากนะครับเสียบตรงนี้นะครับ ชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับวิธีชาร์จเนี่ยคือชาร์จไว้ ประมาณห้าชั่วโมงนะครับหรือทิ้งไว้หนึ่งคืนก็ได้นะครับโดยชาร์จสัปดาห์ละครั้งนะครับ อย่างน้อยหนึ่งเดือนต้องชาร์จหนึ่งครั้งนะครับเพื่อถนอมแบต แล้วก็บำรุงรักษาแบตนะครับไม่ให้แบตมันเสื่อมไวนะครับถ้าเกิดเราไม่ชาร์จเลยเนี่ยนะครับ แบตจะเสื่อมนะครับแล้วก็เครื่องช็อตจะเสียแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับไม่มีแบตเปลี่ยนนะครับ สินค้าตัวนี้รับประกันหนึ่งเดือนครับชำรุดเสียหายใช้งานไม่ได้ เคลมได้ทุกกรณีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ